นี่คือ convention dome ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ที่เป็นบ้านลม
ที่เรา
เรา customize convention บอลลูนอยู่ตรงนี้เลย
brief ที่เขา brief มาเขา brief อะไรบ้าง
อันดับแรกคือเปิดตัวสินค้าครับสองคือมันต้องเย็น
แล้วทำไงให้มันเย็นวะ
ก็เสกสิพี่
ต้องถามว่า Access Organizer
ครับ
คือ Event Organizer แบบไหนครับ
เราเป็น Event Organizer ที่บวก Marketing ไปด้วยครับ เรามองว่าการเข้าใจลูกค้าของลูกค้ามันสำคัญมากนะเขาอยากได้อะไรจากแบรนด์ของลูกค้าเราต่างหาก ถ้าเราเข้าใจรับรองว่าแบรนด์ของลูกค้าเราที่เขาจ้างเราเนี่ยจะไปอยู่ในใจ
ครับ
ของคนที่เดินมาในงานเราอย่างแน่นอน ใครก็ได้ที่อยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของ Marketing เนี่ยแหละครับ
เออ
ผมสามารถที่จะแทรกซึม
เออ
ความสามารถ
ครับ
ความที่ผมรู้ Marketing ทำให้เออคุณเนี่ยได้ลูกค้ามากขึ้น
คิดงานให้หรือเปล่า
คิดงานไม่พอตรงปกส่งงานไวไม่จกตา
เย็นไหม
เย็น
มีหิมะเปล่า
ไม่ดี เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาพวกเขาชอบอะไร
เออ
target ของเราคือใคร เราก็เสิร์ฟสิ่งเหล่านั้นให้กับพวกเขาสังเกตไหมครับว่าคนมีความสุขมากเลยที่จะทำกิน
เออ
หรือจะ on social อะไรแบบนี้ครับ
เออ
นี่คือความต้องการของลูกลูกค้าของลูกค้าที่เฟิร์นพูดนี่แหละ
มางานอย่างนี้สนุกไหม สนุกนะโอ้
เอาเลยไล่มนต์หนึ่งสองสาม
โอ
ปลิ้งเล้ ยเปิดประสบการณ์ใหม่
โอ้ โอ้โห
ผมอยากทำให้ทุกวินาที
เออ
ที่ลูกค้าจ้างผมมาเนี่ยเขาคุ้มค่าที่สุดสำหรับเฟิร์สทุกอย่าง
เออ
easy ครับ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับ วันนี้ครับวันนี้สำหรับเพื่อนๆ เอส เอ็ม อี ทุกแบรนด์ เจ้าของธุรกิจหรือ marketer นะครับ ที่กำลังตามหา Organizer ครับ ซึ่งผมบอกตามตรงฮะ ตอนนี้การจะหา Organizer แบรนด์แบรนด์หนึ่งบริษัทหนึ่งที่ดีๆเนี่ยหายากมาก เพราะหลายบริษัทเจ๊งไปแล้วครับ และ Organizer ที่อยู่มาเกิน สิบ ปีเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่บริษัทครับ วันนี้ฮะนัดน้องในวงการ Event Organizer คนหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าตอนนี้กำลังดังมากในประเทศไทย เพราะว่าสร้างงานเจ๋งๆ มากมายฮะ budget ตั้งแต่น้อยๆจนถึง budget สูงๆ เขาทำได้หมดเลยครับ และสำคัญที่สุดเขานัดผมมาที่สยามสแควร์ใจกลางของแหล่งวัยรุ่น และบอกว่าให้แต่งตัวแบบว่าหนาวๆมาว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปพบนะฮะ กับคนที่เก่งๆ ที่เหลือเพียงแค่ไม่กี่รายในวงการ Organizer ของประเทศไทยครับ คุณเฟิร์สสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
โอ
ส้วัสดี
ยบอกเพื่อนๆเอาไว้ว่า ถ้าใครอยากจะเจอผู้จัด Organizer ฮะและยังคงเหลือรอดจากวิกฤตการโควิด และอันดับต้นๆตอนนี้ให้มาหาคุณเฟิร์สจริงไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
และคุณเฟิร์สครับ คุณมายืนกลางร่มอะไรตรงนี้ครับ
พี่หนาวไหมอ่ะ
หนาว
พี่แต่งตัวหนาวนะผมหนาวเห็นเปล่า
หนาว บีฟมาเขาบอกให้แต่งตัวหนาวๆมา
อ่ะ สักพักหิมะจะตก
สมัครหิมะจะตก
กลางสยาม
กลางสยามสแควร์
อืม
อ่ะต้องถามว่าคุณเฟิร์สเนี่ยอยู่ในวงการ Organizer มากี่ปีครับ
สิบเอ็ดปีแล้วครับ
สิบเอ็ด ปี
ครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย
ครับ
สำคัญที่สุดคือรอดมาได้ไง รอดโควิดมาได้ไงครับ
ผมรู้สึกว่าโควิดเนี่ยพี่มันมันเหมือนลางร้ายแล้วแล้วมันเหมือนแบบ หน้าแล้งอะพี่
ครับ
พี่สังเกตไหมว่าพอหน้าแล้งผ่านไปเนี่ยมันจะมีฝนตกหายใหญ่เสมอ
ครับ
เราเลยมองว่าเอ้ยเราควรสร้างตุ่มใหญ่ ๆเพื่อจะรองรับน้ำฝนก็หมายถึงความว่าเราเตรียมความพร้อมดีกว่าตอนนี้
เออ
ถ้าเราไม่มีงานเราเตรียมความพร้อมของพนักงานของเรา แล้วพร้อมที่จะรับงานได้เลยดีกว่า ตอนที่โควิดมันหายไป
ครับ ครับ
แล้วเรามองว่าเอ้ยหลังจากโควิดแล้วอ่ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนไป เรารู้ว่าไลฟ์สไตล์คนมันต้องเปลี่ยนแน่นอน
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเราเช่นเราเอา
ครับ
coaching มาสอนเรื่องหลักการตลาด หรือว่าการพฤติกรรมผู้บริโภคที่กำลังจะเปลี่ยนไป พอมันจบโควิดแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าคนที่มันไม่พร้อม เขาอาจจะตายหายไปหรือสตาร์ตตัวช้ากว่าเรา
ครับ ครับ
ถ้าเราสตาร์ทได้เร็วกว่า เราน่าจะได้ไปกว่าไกลกว่า
ซึ่ง ต้องถามว่า Access Organizer
ครับ
คือ Event Organizer แบบไหนครับ
เราเป็น Event Organizer ที่บวก Marketing ไปด้วยครับ
ครับ
เรามองว่าการเข้าใจลูกค้าของลูกค้ามันสำคัญมากนะ ลูกค้าของลูกค้าเขาอยากได้อะไรจากแบรนด์ของลูกค้าเราต่างหาก ถ้าเราเข้าใจลูกค้าของลูกค้าแล้วเนี่ย รับรองว่าแบรนด์ของลูกค้าเราที่เขาจ้างเราเนี่ย มันจะไปอยู่ในใจ
ครับ
ของคนที่เดินมาในงานเราอย่างแน่นอน ลูกค้าของลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าของลูกค้าต้องการสิ่งที่เขาชอบไงพี่
เออ
เราก็ต้องหาเราเขาชอบอะไร ถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไร เราก็จะเสิร์ฟ พอเสิร์ฟแล้วปุ๊บ ก็เขามีความสุขแหละ
ครับ
บางครั้งเนี่ยลูกค้าของลูกค้าอาจจะยังไม่ค่อยชอบหรือยังไม่เปิดใจรับแบรนด์เราก็ได้
ครับ
เราก็มีหน้าที่ที่จะเปิดโอกาส
เออ
ให้ลูกค้าเราอะไปเจอกับลูกค้าของลูกค้า
ครับ
ให้มากขึ้น
ครับ
แล้วเขาก็จะมีโอกาสสักนิดสักเสี้ยวหนึ่งมารักลูกค้าเราจากที่ไม่ลูกค้าไม่รักเลยมันก็ดีกว่า
ครับ ครับ นั่นหมายความว่า Access Organizer เก่งเรื่องนี้
เข้าถึงฮะ
เข้าถึงแล้วกันเข้าถึง
access แปลว่าเข้าถึงฮะ
อ๋อ Access เข้าถึง
เราเข้าถึงจริงๆฮะ
ครับใครควรจะมาใช้ Access Organizer
ก็ใครก็ได้ที่อยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของ Marketing เนี่ยแหละครับ
เออ
ผมสามารถที่จะแทรกซึม
เออ
ความสามารถ
ครับ
ความที่ผมรู้ Marketing ทำให้เออคุณเนี่ยได้ลูกค้ามากขึ้น
ครับสำคัญที่สุดเลยครับ budget ต้องมีเท่าไหร่ ต้องมีเท่าไหร่ มา Access Organizer ต้องมี
เออ
budget เท่าไหร่ หลักหมื่นได้ไหมหลักหมื่นได้ไหม
พี่ได้หมดอะ
บอกเพื่อนก่อน หลักหมื่นใช้ Access ได้จริงเหรอ
ได้ครับพี่
ได้นะ ได้นะคิดงานให้หรือเปล่า
ได้ คิดงานไม่พอตรงปกส่งงานไวไม่จกตา
หลักมากสุดที่เคยทำงานประมาณไซส์ใหญ่ขนาดไหน
หลักล้านนะพี่
หลักล้าน
หลัก
อย่างวันนี้ฮะทำไมพาผมมาที่สยามครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นที่สยามสแควร์ครับ
ก็วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าไปสู่เมืองที่หนาวที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้
แบรนด์ที่มาวันนี้ชื่อว่าแบรนด์
Dutch Mill yes
Dutch Mill ครับ brief ที่เขา brief มาเขา brief อะไรบ้าง
อันดับแรกคือเปิดตัวสินค้าครับ
หนึ่งเปิดตัวสินค้า
สองคือมันต้องเย็น
มันต้องเย็น
ก็แค่นั้น
ทำไม Dutch Mill ต้องเย็นอ่ะ
สูตรใหม่ มีสูตรใหม่ของเขามีมีส่วนผสมตัวหนึ่ง
เออ ครับ เออ
ที่มันกินแล้ว cool
พูดเลยเป็นความท้าทายนะ ความท้าทายของ Organizer ของของเอเจนซี่นะ
ครับ
พอ Dutch Mill บริษัทใหญ่มาก
ครับ
ทำงานมาก็เยอะมาก แล้วสำคัญผมว่าเก่งมากด้วย คนมารับงานได้นี่ต้องไม่ธรรมดา
ขอบคุณครับ
อ่ะทำไมถึงเลือกสยามสแควร์
กลุ่มเป้าหมายของของดัชมิลส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นวัยรุ่นวัย teen first jobber อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยยกมาใจกลางกรุงเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเรามันต้องยิ่งใหญ่
ครับ
มันต้องใจกลางกรุงเราก็เลยมาใจกลางกรุง
โอ้โหและสยามนี่จะได้พื้นที่นี่ยากไหมต้องต้องต้องส่งอะไรเขาบ้างเนี่ยกว่าจะได้
ต้องส่ง proposal ครับ
เออ
คือสำหรับลานนี้ถ้าใครก็ตามที่ไม่มีคอนเซปต์งานที่ดีอะครับอาจจะผ่านยากและอาจจะจองยาก
เออ ครับ เราก็เลยดีไซน์คอนเซปต์ว่า
เรามาในเมืองดินแดนแดนมหัศจรรย์ของดัชมิลครับ
แล้วทำไงให้มันเย็นวะ
ก็เสกสิพี่คืออันดับแรกนะเราต้องสร้างก่อนจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์มันต้องสร้างเมืองเอสกิโมพอเอสกิโมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันพื้นที่ไม่พอวันนี้ก็เลยออกแบบใหม่เรา customize convention บอลลูนนี้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้อยู่ตรงนี้เลย
เย็นไหม
เย็น
มีหิมะเปล่า
มีด
บ้าเดี๋ยววันนี้ไปดูหิมะตกกรุงเทพเย็นด้วยอ่ะไปไปดูไปดูไปดู
ี ไปเลยไปเลยไปเลยครับ
มันคืออะไรครับตรงนี้
มันคือเมืองหิมะที่เราสร้างขึ้นครับด้วยคอนเซปต์ของลูกค้าที่อยากจะเย็นและ
ครับ
cool มากๆอ่ะนี่คือ
ครับ
convention dome ที่เราเรียกว่าอย่างนั้นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ที่เป็นบ้านลมใช่
ที่เรา ถ้ามุติว่าอยู่ดีบอกว่าลูกค้าบอกว่าฉันอยากให้มีหิมะกลางสยามสแควร์หลายคนอาจจะดุได้นะมันจะเป็นไปได้ไงไทยแลนด์มันสามสิบกว่าองศานะเออ
มัน ไม่เคยพูดว่าคำว่าไม่ได้จากลูกค้ากับลูกค้าเลยข้างในนอกจาก symbolic ของเราแล้วที่ยิ่งใหญ่เข้าไปแล้วที่น่าสนใจเข้าแล้วพอเข้าไปปุ๊บพบความเย็นนอกจากความเย็นแล้วยังมีกิจกรรมมากมาย
เออ เออ
ที่ทำให้ลูกค้าของลูกค้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์แน่นอน
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยพอเป็นโดมแบบเนี้ยมันทำให้รับลูกค้าได้เยอะขึ้นป่ะหมายถึงว่าได้ได้ประสบการณ์คนเดินเข้ามาเยอะขึ้นไหม
อ่า เราตีโจทย์แตกมากนะเพราะปกติแล้วร้านนี้มันร้อนมันก็รับลูกค้าได้ช่วงนี้พี่สามสี่ห้า
เออ เออ เที่ยงเที่ยงไม่ไหว
ถูกต้องมันร้อนมากร้อนเหลือเกินต่อให้เป็นหลังคามันก็ร้อนพี่แต่วันนี้เราไม่ร้อน
บ่ายไม่ไหวเออ เออ อ่า ไม่ร้อนนะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เช้านะ
ใช่
มีหิมะตกด้วย
ใช่
ไออุณหภูมิเนี่ยเราสัมผัสได้ถึงความเย็นจริงๆแต่มันจะมีตัวเลขอันนี้ด้วยแท็กติกเฉพาะของคนที่แบบว่ามีประสบการณ์นะไอพวกควันต่างๆนี่คือมันทำให้รู้สึกเย็นขึ้น
ครับ ใช่ครับมันทำให้
เออ
fulfill พี่
อ๋อไอ้นี่ก็รู้สึกว่าเหมือนมันเย็นนะเหมือนมันเย็นนะอันนี้คืออะไร
อ่ะเย็นพี่เรามา freeze กันอยู่ในนี้ดีกว่าเรามาแช่น้ำแข็งแช่ตัวเองอยู่ดีๆฮะความเย็นใช่โผล่หน้ามาพี่
อันนี้เหรอเอามา เนี่ยเหรอ
อ่ะโดน freeze ครับพี่ <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอะครับที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเย็นขึ้น
ฮะ ครับมันมีหลายคนนะที่บอกว่า organizer หลายคนน่ะคิดว่าจะทำแต่ทำไม่ได้ทำไมคนนี้หน้าตาดีแต่งตัวดีความรู้สึกดีเบิกบานขนาดนี้ครับ
ก็ก็เข้าใจอะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาพวกเขาชอบอะไร
เออ
target ของเราคือใคร
เออ
เราจะดึงใครเข้ามาเราก็เสิร์ฟสิ่งเหล่านั้น
เออ
<coughs> ให้กับพวกเขา
อ่ะอย่างวันนี้ตั้งใจอยากให้เชิญใครเข้ามา
คืออินฟลูเอนเซอร์ต้องมาอยู่แล้ว
เออ
อ่าเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์งานดีๆพวก content creator เขาก็อยากมา
ครับมี activity อะไรบ้างครับที่จะเกิดขึ้นในงาน Dutch Mill ของวันนี้ครับ
นอกจากคอนเสิร์ตที่มันสนุกๆแล้วเนี่ยครับเรามียังมีกิจกรรมมากมาย
เออ เออ
เรากำลังเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าเรา
เออ
เพื่อให้ลูกค้าของลูกค้าเนี่ย มันเริ่มรักเรามากขึ้น
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอันแรกเนี่ยเราสามารถทำไอติมได้ด้วยตัวเอง พี่คิดดูดิตอนเด็กๆอ่ะเราอยากทำอะไรบ้างเราอยากทำสายไหมเอง เราเคยรู้สึกไหม
เออ
ว่าเราอยากทำสายไหม
เออ
ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เราเคยอยากทำแล้วเราได้ทำเรามีความสุขไหม
ครับ มีความสุขครับ
อ่าเห็นไหมมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราไม่เคยมองข้าม
เออ ครับ เดี๋ยวขอไปดูไอติมครับ
อ่ะไปเลยครับ
มันมีเทคนิคเผื่อว่าเราเอาไปใช้ได้คืออะไรครับ
ใช่ ครับ คือความ fulfill เนี่ยแหละครับสังเกตไหมครับว่าพวกเนี้ยเนี่ยเวลาเรามาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคนมีความสุขมากเลยที่จะทำกิน
เออ เออ
หรือจะ on social อะไรแบบเนี้ยครับ
เออ
นี่คือความต้องการของลูกลูกค้าของลูกค้าที่เฟิร์นพูดเนี่ยแหละครับ
อ๋อ นี่คือ Organizer บวกกับ Marketing
น้องๆ สามารถผัดเองได้อ่าเป็น
ครับ
ดี ไอ วาย รสชาติของตัวเองเลย New flavor ของเขา
ครับ
เห็นไหมเขาก็รู้สึกว่า
มา
เอ้ย มันครั้งหนึ่งในชีวิตอะเห็นไหมเขาก็มีความสุขกันแบบนี้แหละครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อต้องถามน้องจ๋าทำอะไรกันทำไอติมเองจริงป่ะ
อ่า
จริงค่ะ
ทำอะไร อันนี้ไอติมอะไรคะ
เป็นไอติมผัก
เหรอ
มี
สนุกไหม
สนุกมาก
อ๋ออยากมางานอย่างนี้สนุกไหมสนุกนะ อ๋อ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากโอ้สนุกจริงด้วย สนุกจริงด้วย
ปกติแล้วเนี่ยเราให้เขาแค่ซื้ออะเขาจะซื้อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะแต่เราพอมีกิจกรรมที่เขาอยากได้เห็นไหมที่เขาชอบอะพอเขาซื้อปุ๊บแสดงว่าเขาได้เสพแบรนด์ของที่เราต้องการแล้วเขาสามารถที่เลือก
เออ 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 แล้ว
mix berry ของเขาได้อะไรเงี้ยซึ่งเบอร์รี่เนี่ยก็เป็นส่วนผสมของในนมดัชมิลตอนนี้
อ๋อ
รู้เรื่องรสชาติไม่พอ
เออ
ให้เขารู้ด้วยว่าวัตถุดิบของเราเป็นยังไง tie-in ไปอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อทำไอศครีมแล้ว
อ่า
อันนี้ทำอะไรอีกครับ
เป็นนี่คือเรียกว่าไอซ์บาร์ครับเราก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
เออ
ให้กับน้องๆ
เออ
ในการที่จะดื่มนมดัชมิลในรูปแบบต่างๆที่น้องชอบกันเป็นม็อกเทล
ครับ เออ ครับ เออ ครับ
เมนูแรก
ครับ มันคืออะไรมันคืออะไร
Secret Shake อ่าต้องท่องคาถาเราก่อนด้วย ก็ไอเดียนี้ก็คือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนี่นะครับคือถ้าใครจะเบื่อนมหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เราสร้างความแปลกใหม่ให้พวกเขาเพราะฉะนั้นลูกค้าลูกค้าก็ชอบ
ครับ อ่า เมนูต่อไป อันนี้คืออะไรอะครับ
สมูทตี้ช็อตจ้ะ
เออ
ตี้ช็อต
เหรอ
ครับ
ชอบไหมชอบไหมอย่างนี้
ชอบถ่ายรูปมันสวยหรือว่าชอบชอบทานเพราะว่ามันหวานหวาน
มัน
เออ
Organizer เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับครับ
ขอบคุณครับมีความสุขหรือเปล่า อยากให้มีความสุขมากๆขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครั
บัมีความสุขมากๆครับ
บ ครับ อะไรอีกอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อันที่สามโอ้โหนี่อยากให้แบบเป็น signature ของเราเลย
อะไร อะไร อะไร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 
สมูทตี้ Secret on top ด้วยวิปปิ้งครีม
ไหน เหรอโอ้
วิปปิ้งครีมสูตรพิเศษของเรา เอาเลยไล่มนต์หนึ่งสองสามปริ้งเอ้
โอ้ โอ
ยเปิดประสบการณ์ใหม่
โอ้ โอ้โหนี่ข้างนอกนี่ต้องมีสักร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย
<laughs>
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนเขาเขา present ว่าอร่อยมาก
อ่าวิปปิ้งนี่ยิ่งอร่อยเลยนะครับ เป็นสูตรของเราเอง
ฮะ
เออโอ้ยกินยังน่ารักเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มางานนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกไงบ้างที่เราเห็นคนเข้ามาในงานแบบนี้ครับ
คือมีความสุขนะ จริงๆแล้วเนี่ยทำงานตามความสุขมาก การที่ลูกค้าเข้ามาแล้วมีความสุขแบบเนี้ยลูกค้าเราก็ประสบความสำเร็จไปด้วยพี่
เออ
ผมอยากทำให้ทุกวินาที
เออ
ที่ลูกค้าจ้างผมมาเนี่ยเขาคุ้มค่าที่สุด
เออ ครับ
นั่นแหละคือความสุขของผมละ
อะไรที่เป็นความสุขที่เรารู้สึกว่าทุกๆงานที่มันแตกต่างกันเนี่ย เราอยากที่จะคิดงานให้บอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับ
มันก็คือความสำเร็จของลูกค้าแหละครับพอความสำเร็จของลูกค้าเกิดเนี่ยเขาเกิดความสุขกับพี่เขาชมเราหรือเขาอะไรมันก็เป็นกำลังใจอ่ะเรารู้สึกว่าการที่เราทำเป็นประโยชน์จริงๆ
อืม เออ ครับ
การที่เราใส่ใจ
เออ
การที่เราแบบบางครั้งอาจจะลำบากมากคือเสกอะไรแบบเนี้ยแต่พอเราเห็นรอยยิ้มเขาอะเรามีความสุข
เออ
ทุกคนครับที่อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ ที่อยากจะ
เออ
พี อาร์ อยากจะเปิดตัวสินค้า หรืออยากจะ sampling ที่ผมถนัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้ครับ
ครับ ครับ
ผมยินดีเสกให้พร้อมเสกให้เต็มที่ประสบผลสำเร็จชัวร์ครับสำหรับเฟิร์สทุกอย่าง
ครับ
easy ครับ
ผู้คนใช้ออนไลน์ผู้คนใช้อะไรแล้วแต่
ครับ
แต่ยังไม่เคยได้ใช้บอกว่า Event Organizer ที่มีวิธีคิดในแบบของคุณเฟิร์สถ้าต้องบอกกับเพื่อนๆของเราธุรกิจ
ครับ
เอส เอ็ม อี ถ้าต้องแบบบอกแบรนด์จะบอกว่าอะไรครับ
สู้ต่อไปครับ แล้วผมจะเดินเคียงข้างไปกับคุณครับ คือตอนนี้ครับโลกมันกว้างไกลเป็น Big Data ครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราก็พร้อมครับ ที่จะ support คุณไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือการตลาดหลาย ๆ อย่างในทุกรูปแบบครับ เราสามารถจัดคุณให้คุณประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับแล้วผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในงานครับที่สำคัญและสนุกที่สุดในของสยามสแควร์นะครับทุกธุรกิจฮะจำเป็นจะต้องมีการตลาด และการตลาดที่เห็นผลและจับต้องได้มากที่สุดก็คือ Event Organizer Event Marketing ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ แล้วผมจะฝากแนบลิงก์นี้ไว้นะครับ ขอบคุณนะคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ